โอ้โห ญาญ่ามาเต็มกับชุดทูพีซ ทำทะเลภูเก็ตไฟลุกพรึบพรับเลยจ้า ญาญ่าทำทะเลภูเก็ตไฟลุกกับชุดว่ายน้ำเดินชายหาดสุดเซ็กซี่ ทำหัวใจแฟนคลับสั่นไหวเบาๆ งานนี้แม่ปลาหมดห่วง เพราะได้บอดี้การ์ดอย่างณเดชน์หวานใจบินตามไปดูแลความปลอดภัยถึงภูเก็ตเลยทีเดียว สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อนางเอกสาวเสียงแบ๊ว ญาญ่า อุรัสยา มากับลุคเซ็กซี่ ด้วยชุดว่ายน้ำแบบทูพีซกับทริปทะเลภูเก็ต ที่แท็กทีมมาเฮฮากับเพื่อนๆ สมัยเรียน เรียกว่าเพียงชุดเดียวก็ทำทะเลภูเก็ตไฟลุกพรึบพรับเลยทีเดียว หลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาแซวกันยกใหญ่ ว่ามาน้อยแต่มากนะจ๊ะ พร้อมกับชมเปราะว่าหุ่นญาญ่านั้นเพอร์เฟกต์จริงๆ